It starts with
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on.
สวัสดีครับก็พบกับ OIshocktv นะครับ คลิปเมื่อกี้โอ้โห ได้เต็ม เครียดเลยครับโอ้โหทำภารกิจมานี่ ขอโทษด้วยนะครับที่ภารกิจไม่ติดต่อกันนะครับก็ เรามาเล่นภารกิจกันต่อเลยภารกิจ ต่อไปนะครับ ก็อาจจะไม่ติดต่อกันก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ไดมันเต็มโอ้โหแทบเศร้าอะครับ เศร้าเลยล่ะไม่ต้องแทบหรอกเศร้าเลยล่ะ โอ้โหดูครับ เนี่ยผมเล่นมาตั้งเยอะอ่ะโอ้โห โอ้โหเครียดเลยอ่ะ โอ้เครียดเลยอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเล่นภารกิจกันต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็ถ้ามันไม่ครบก็ไปดูของฝรั่งไม่ก็ดูของคนอื่นก็ได้ครับ ก็ต้องขอโทษ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ จะรอบคอบให้มากกว่านี้แล้วกันนะครับ อ้าว แป๊บนึง มันให้ทำภารกิจใหม่เหรอ อันน่าให้ทำภารกิจใหม่เยี่ยม มา ตอนนี้ล่ะครับ มาเลยมา ตอนนี้แหละ เราไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่ามันให้เลือกภารกิจที่ผมทำเมื่อกี้ใหม่ นะครับ มาเลยมา อู้มาเลยเนี่ยแหละผมเคยทำมาแล้วไม่เป็นไร จัดไปเลยมาคนแรกแป๊บนึงหาตัว นี่แหละ มาเลยโอ้โห ดูดิเดี๋ยว อ้าวแป๊บนึง เขาไม่ได้ให้เราทำภารกิจใหม่เหรอ โอ้โหเศร้าเลย แป๊บนึงนะครับผมขอออกแป๊บนึง ออกไปหน้านี่แป๊บนึง เมื่อกี้ เมื่อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง continue yeah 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 ก็คือผมเล่นไอข้างล่างไปแล้วนะคะ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ลองไปดูของคนอื่นแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มภารกิจใหม่ครับ มันแค่ ผมเข้าใจผิดว่ามันให้เริ่มภารกิจใหม่แต่ที่จริง มันให้เลือกอีกอันหนึ่งครับ เพราะอันหนึ่งเราเล่นเสร็จไปแล้วใช่ไหมอีกอันหนึ่งมันยังมีอยู่ก็คืออันข้างบนนะครับ ก็ ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ มาครับ โหแทบเศร้าเลยเมื่อกี้ แทบเศร้าเลย โหทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเรา เนาะ เนาะ
Safe now, thanks to you.
อย่าดูครับแล้ว เนี่ย ตรงนี้ครับ อันนี้คือผมเล่นเสร็จไปแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้เล่น Lifeguard Tower เนี่ย เรามารีวิว Lifeguard Tower กันแล้วกัน เพราะอันนั้นผมเล่นแล้วไดมันเต็มครับ ขอโทษด้วย นะครับ ขอโทษด้วยครับ ผมตอนหน้าผมจะให้รอบคอบกว่านี้ ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ได้ประแจมาแล้วนะครับ ไปครับ เยี่ย เฮ้ย หามาคุ้นๆนะ เหมือนเราเคยเล่นมาแล้วอะ เหมือนเราเคยเล่นมาแล้วแต่มันก็ ทางมันเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าภารกิจอาจจะเปลี่ยนนะครับ ว่างั้นให้ผมเดา เฮเวอร์ทูเดาครับ ดีที่สุด โอ้ย แหยอด เอ้ย ไปตายซะ ไปตายซะ หัวแบบเลย แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ ขอแท็กซี่มาบ้านเลขที่ 39/274 นะครับ 9/2 ครับ เขาถามว่าไปไหน อ่อนนุชครับ ครับ ครับ โอ้ เมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้เรียกแท็กซี่ เรียกแท็กซี่ให้พ่อแล้วครับ โอ้โห ไปเรียกแท็กซี่กันแป๊บเดียว มันมากันเต็มเลย อ้าว เจ๊ ทำไมนั่งเงี้ย ยืนแอนตูอยู่นั่นแหละ yeah yeah <laughs> โอ้ เลือดกระจุยกระจาย โอ้โห เลือดเขาทำเหมือนจริงๆอ่ะเฮ้อ โอ้โห อือฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ไอ้ยา อะไรอะอีโต้อะ อ๋อแล้วประแจอะ ประแจ ประแจเอาค้อนออกไปแล้วกัน เอาอีโต้เข้ามาแล้วกันนะ โอ้เอาอีโต้ใช้ไปก่อนแล้วกันจ้ะเราอยากจะเถื่อน เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง แย่งเชียงเชียงเชียง รู้จักเปล่า เอ้าโอ้โหเลือดมัน ปุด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  เลือดมันปุดปุดปุดเลยอะ part ที่ไอที่ผมทำแล้วไดมันเต็มนี่โอ้โห มันมีอันนึงหัวขาดแบบ slow motion อะแชก อืม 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 เศร้าเลยอ่ะโอ้ยเอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า เศร้า โซเดซอนี่ไงแบบอย่างนี้เลยเนี่ย slow motion แล้วหัวขาดแบบเอ้ยแล้วทำไมหัวมันติดกันได้อะ อ๋อเอ้ยโอ้โห แคสเกม แคสเกม เย้ โอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ ทำไมหัวไม่ได้อะเอ้ย เอาที่จริงหัวมันต้องขาดไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะเออ อู้ยเลือดสัตว์กระจุยกระจายเขาทำเหมือนจริงๆนะ ผมยอมรับเลยว่าเขาทำเหมือนมาก นี่ป่ะทางนี้ โอ้ทางนี้ผมไม่อยากขึ้นเลย ทะเลนองเลือด เอ้ยสนาม water yeah water ตัน ปา ปะตะปะปะปะ ปะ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  อืมอืม โอ้เลือดแทบหมด ช่างมันเราวิ่งแล้วเว้ย ปะระปะปาปาปะระปะปาโอ้โห ไม่ก็จะถึงแล้ว ออก ไม่ He want to kill me เอ้ย ตัดหัวโอ้โอ้โอ้ ไม่ he want to kill me Shit shit แก๊สโซฮอล์ อุ้ย กูโทษแก๊สโซฮอล์เว้ย โอ้โหโอ้โห กรีดมาตะไคร้ มีกรีดทำไม โอ้เฉือนก็ไม่ตายอีก ถีบ กว่าจะตาย แย่ ไอ้ แย่แย่ ไม่
Go to the window. Hey, you. Go over to the door. Give me a sec.
เอา แล้วตอนแรกมันบอกให้เข้าทางหน้าต่างอะมันบอกว่าเข้าทางประตู เอาไงกันแน่เนี่ยเอ้ย เฮ้ยแป๊บนึง แล้วประตูมันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่อ๋อประตูอยู่นี้โอ้ เฮ้ยอีไซอีไซ เอาละมึงโดนกูจะอะไรกล้าแน่ อะไรพูดมาเร็วๆ
What, you want gas?
แอบว่าจะเจอเลยเพื่อน
Yo, once you
พี่กี่ Quest Update นะครับ Yeah อะไรอ๋อ ไอสรุปนี่พามากับดักใช่ไหมเนี่ย โถ่เอ้ย เร็วๆเปิด โอ้โห ดันเหมือนกับไอ้นั่น The Matrix อะชัวร์ เอ้ย เอ้ย อ่ะ ไอ้ยาสีเดียว เอา เฮ้ยไปทำเมื่อกี้ก็ถูกอ่ะนี่ เฮ้ยเอาเอ้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยต้องอย่างนี้สิจะถูก เฮ้ยแป๊บ เราจะไปยังไงเนี่ย ปะดาปะปะปะ ปะ ดู โหได้กระจุยกระจายไว้ลายแน่ เฮ้ย เรา เอาไปดิเอาไปดิเย่ มันต้องมีทางเข้าแถวๆนี้นะเจ้ เฮ้ยแล้วมันจะเข้ายังไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง ถามก่อนมันจะเข้ายังไง ตรงนี้เหรอ แล้วก็เดินตรงไปตามนี้นะ เอาเฮ้ย แล้วมันเข้ายังไงอ่ะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอสะเด็ด โห เฮ้ย เราจะขึ้นไปได้ยังไง ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ เว้ยละกู โอ้โอ้ นักว้ากเหรอ มันอยู่วงสุยไซไซเลนได้ไง ซุยไซไซเลนเออเจ็ดเซเว่นโฟร์เย่ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วรีบไปรีบไป รีบเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดประตู ล็อกประตู เอาไม่กล้าเขา เอา ไปแป๊บนึง เฮีย เอานี้ดีกว่า มีที่กดด้วยเหรอ อึกอึกอึก อึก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 อึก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 เต็มเย่ เสียไปรวมๆเกือบ2 ล้าน บาท นะครับ เอ้ย เราจะขึ้นไปได้ยังไงชั่ว เฮ้ยชั่วเอ้ยเราจะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเราจะขึ้นไปยังไง เฮ้ยโอ้ no เอ้าบันไดมีให้ขึ้น นี่ปะวะ บันได เออบันไดมีให้ขึ้น โอ้โห ทำไมไม่ยอมขึ้นอ่ะ โอ้โหบันได อยู่ข้างๆไปซะนู่น ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเรา ข้างล่างเหรอ เพื่อความปลอดภัยโดดตรงถังดีกว่าไม่ชัว อะไร โอ้ไม่เห็นเลยเนี่ย ปิดไฟฉายดีกว่า อะไรอะไรอะไรโอ้โห ซึ้งในพระธรรม อะไร โอ้ เลือดมาเต็มโอ้โห มาเหลือกระปิดอย่างเงี้ยนะ เอ้ย อะไรมา รู้เท่าทีหมดแล้ว ตายเลยอ่ะ ไม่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 ตายเลย เศร้าโศกเสียใจไปก็ไม่ได้อะไร มีแต่เกิดใหม่เท่านั้นถึงจะดี โอ้ยมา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 เอ้ยโอ้โห เฮ้ย300โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรอะเอาไว้ล็อบบี้คืออะไรอะ เอ้า งงเว้ย งงเลยครับ โอ้โห งงเลยคราวนี้ งงแหลงทั่วหน้า งงอย่างทั่วหน้า งงนะ เฮ้ย อะไรอะ มาก็โอ้ my god เลย โอ้โห เอาไว้ไอ้หน้าล็อบบี้ เอานี้ดีกว่า มาครั้งหน้าแล้วกัน คลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความมัน นะครับแต่คลิปหน้าได้แน่นอน 100% เต็ม โอเค ไปละ